หนึ่งสองสาม บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม มาพบกับสองบ่าวย่ามงางออกจากป่าครับผม
มาชมบรรยากาศเบื้องหลัง จ้างกลับบ้านกับสองบ่าวครับ
ฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วครับตั้งแต่คืนแล้วครับผม
แมน
ตอนนี้กำลังตกแห้งขาดจะย่างต่อกับย่านน้ำมากครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจย่างออก
เดี๋ยวเสาแห้ง
มาเช้าบ่ได้
เบิ่งบรรยากาศครับผม
กำลังปีนขึ้น
ฝนตก แข่งฝนกลับบ้านครับ
ตกแห้งมาเรื่อยๆครับโอกาสย่างต่อก็ได้ย่างออกครับ หันหน้ามาแล้วจะย่างออกจากป่าก็ได้
แม่นครับ
เอาครับ
เฮ็ดกระมานอยู่ครับผม
หมานอยู่ครับ จ้าในกับเด็กเครื่องนึงครับผม
แม่น ทายทั้งหมดสองมือเด้อครับผม
นี่
ไปลำพูนมือหนึ่ง
ก็มือรุ่นก็มาขึ้นดอยให้กอแดงครับผม
แม่นครับเดี๋ยว กล่องเพิ่น มั่ว
เห็นไหมเต้แล้ว
<laughs>
เต้แล้วไปครับ
อ่ะค่อยๆมา
บรรยากาศดีแห้งเป็นตะนอนแห้ง หนาสีนอนเนาะ
<laughs> นอนถ้าสิได้เก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งบ่ล่ะ
บรรยากาศแบบดีแห้งครับแต่ฝนมาตกนี่ สุดยอดครับผม
แม่นครับ
แต่ตกมากก็ดีครับจะได้เก็บเห็ดยาวๆ เราหามหามได้ไหม โอ้หอดหลังคู่แล้วครับ
ปวดแขนครับ ใส่กระตา หนึ่งสองว่าเสียงไว้เด้อครับผม
โอ้เสียงเหมือนทั้งเครื่อง
ครับ เมื่อยบ่
เฮ้ย
<laughs> สู้บ่
สู้ อันเห็นเห็นนี่สู้แน่นอนครับผม
ครับ
แห้งเห็นลายนี่แห้งบ่เมื่อยครับ ก็ค่าอยู่มันนี่มานอยู่ครับผม
แม่นครับ บางมือก็ฮ้อนบางมือก็แดด
แม่น
บางมือก็ฝนตก
ตกขักตรงเนี้ย
แม่นครับ
พายุเขามาใหม่ครับ
พายุเนี่ยพายุอิหยัง
พายุอหย่างบุนี่บัวลอยออกไปแล้วเด้ พายุอหย่างบุมันเขามาใหม่
พายุเดี๋ยวไปตั้งชื่อใหม่เด้อ พายุบัวลอยบ่
บัวลอยออกไปแล้วแม่นเหรอ
บัว บ่แม่น มันก็ชื่อแปลกๆ <laughs> แต่ละพายุแหม
จากแล้ว เขาจะวางสั่น
<laughs> แต่ก็มีแต่เป็นพายุอิหยังเขียวๆก็มีแหม
เอาพี่พี่พี่ เมียน
เออ ถ้าตั้งมาแต่ทางใดหรอครับเออ มีบรรยากาศไปน้ำสองเบา
เริ่มสว่างออกในจักหน่อยครับผม
เป็นอีกช่องทางหนึ่งเด้อครับผมที่สองเบา เก็บเป็นคลิปเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่งครับระวัง
แมนครับผม
คุยกันไป นำทางเนาะบาเนาะ
แมน
ครับผม
ว่าสองบามา หนทางเป็นจังไดครับผม
ครับ
งามเมื่อยบ่
ไงบ่
เมื่อยอยู่ตอนย่างขึ้นเมื่อยครับผมขึ้นมาเทิงแต่ก็สบายครับเพราะว่าเพิ่นเป็นพื้นราบย่างไปเลยครับผม
ครับ เออ
เลาะข้างๆดอยออกไปครับ แต่ว่าดอยนี่ดอยสูงแห้งด้วยครับนี่
ครับ
นี่กับห้องเห็นท่าเล่น
อืม สบายนี่บ่แม่นแนวอื่นแม่นบ่
บ่บ่แมน
บ่แม่น <laughs> ยัง
เสาหับหับ
ยังกลับบ้านครับสองบ่าวครับมื้อนี้ก็หมานอยู่ มื้อนี้เอื้อยไปคนละทางครับผม
แมนแยกกันไปเบิ้งครับผม
ครับเพราะว่า ทุกมื้อนี้ถ้าบ่ตื่นแต่เช้าก็สิบ่ทันเพิ่นเนาะ
แมน
แต่ละกะตาเฮา
พูดอยู่เพิ่ง
ไปย่างขึ้นไปถึงเฮาก็ย่างลงหลุมย่างกลับบ้านเฮา
โอ้ยบ่ยางกลับเด้อบ้าน
ฮะ
ไปที่มอไซค์เมีย
แม่นบ่
แม่นจะยางกลับบ้านบ่
แม่น
นี่ห้องนี่เฮ็ดเพิงออกได้ครับนี่ แต่ว่าของเจ้าก็ได้อยู่ดอกหนึงเนาะ
แม่นครับ พูนกระตาสองเบาเอาถิ่มไว้ผมครับผม
เพิ่งครับ
ไปย่างน้ำ
ข้างที่สองกันนี่เฮ็ดเพิง
ใส่
นี่ข้างนี่ แต่บ่ทันได้เห็น นี่ก็ห้องเฮ็ดกอคือกันห้อง
ไงอย่ามืนเด้อล่ะ
หินหลายแห้งครับ นะงานเราไปเอากระตา เดี๋ยวเที่ยงตาหน่อยเสตานี่ เต็มเต็มตาเดียว
ท่อนกระตาใส่กันเนาะ
แม่เดี๋ยวเพื่อนได้เต็มตาเดียวครับผม
ครับ ใช่ล่ะกระตาเฮามันเขาลอยไปแล้วบ่
โอ้นั่นเห็นเนี่ย
ใครไม่เห็นก็อย่าลอยเด้อครับผม
เดี๋ยวมาเสียงใหม่ครับ
นี่ ตาแรก
นี่ครับโอ้ใครอยู่ปกไหวบ่เปียกครับนี่
เลี้ยงกระตาก่อน เอาออกก่อนอย่าบาพุ่มถ่ายรูปน้ำ
ฮะ
อย่าบาพุ่มที่ถ่ายรูปน้ำ
อ๋อสิจับสนิทได้ไหม
แม่นบ่
แม่น เห็ดผึ่งก็ได้หลายดอกได้มั้ยนี่
นี่แหละครับผมเบื้องหลังของการ ทำคลิป แต่ละมือแต่ละเว้นครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวบ่าวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม ตั้งชื่อช่องว่าหยังบ่าว
สองเบาสองเบา สองอย่างเนาะ พี่น้องน้องน้องให้พี่น้องตั้งให้เบิ่ง
<laughs>
<laughs> แล้วจะตั้งชื่ออย่าง
สองบ่าวซื่อๆเนาะ
แมน
สองบ่าวซื่อๆก็ได้
สองเบาผ้าเลาะ
ครับ
เลาะบา
พารอพาลุยพาลุยมีแล้ว
แมน สองเบาผ้าเลาะบัดนี้
เออ ว่าเอาสองบ่าวซื่อๆก็ได้
สองสองเบาบ่
ครับ สองบ่าว Channel จังซี้นะ
แมน
มันสิจำง่าย
เห็ดปวกดอกนี่
ข่อยจะไปแกง
ปนบ่ดีบ่ ปนหรือแกง ปนกระแซบเด้
แกงดีกว่า
แกงก็ลวกก็เห็ดเผิงนี่บ่
แม่น
เห็นไหม
ดอกใหญ่เนาะ
หอม
เดี๋ยวครับเบื้องหลังครับผม
หอมคัก
ใส่มาแต่เดี๋ยวมาเรียงงามๆครับผม
แม่นครับผม
ครับ
เพราะว่าถ้าเอาดอกบานขึ้นทั้งเทิงหน้านี่ ไม่ได้ยาง
เวลาเอายางตึบตับตึบตับเนาะดอกมันก็สิมุนครับผม
แมน งาใหม่น้ำขังทางถึงมันก็จีแตกครับก็เลยต้องเอาลงข้างล่างครับผม
ครับ
เลี้ยงใหม่เอาลงข้างล่างดีๆครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองบาน้ำเด้อครับผม นี่ช่องใหม่ครับผม
อืมครับ
ตัวนี้จะเป็นช่องเบื้องหลังครับผม ถ่ายจัก พอหลายนาทีเนาะประมาณสี่สิบห้านาทีเนาะว่าเนาะ
แมนครับผม
ครับพอหอมปากหอมคอครับผมเป็นเบื้องหลังเวลาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็จะถ่ายเบื้องครับ
แมนครับ เฮ็ดผลก็ได้หลายดอกอยู่ตัวนี้
แม่นครับ
<laughs> เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จเอาไปแกงครับ
ให้กินน้ำไหนได้
อืม ถ้ากะ พ่ออีกนะครับมื้อนี้
แมนมันนี่พ่อโตหนึ่งสองโตบ่
ฮะ
ตัวตัวสองโตบ่
ข่อยพ่อตัวหนึ่งกัดแล้วเลือดออกครับ ครับผมเดี๋ยวบาปุ้มเสียเบิ่ง
มาปีนี้ทากมาดอยนี่หลายเนาะ
แม่น เดี๋ยวบาปุ้มถอดเกิบบูท ขออนุญาตด้วยครับผม นี่ครับผม
<laughs> ทาก ปิงหน่อยแล้วครับปิงโคก
ปิงน้อยครับผมนี่ถือไปเดี๋ยวครับตัวนึง ขออนุญาตเด้อครับผม แต่หมดเศร้าครับ ออกมานอยู่
หมา
บ่เต็มสามตาครับผมแต่ว่ากะ อู้สุดยอดอยู่เนาะ
สมิโอเคแล้วครับ
บ่ได้ห้องกะตาเด้อครับผม
แม่น ตัวนั้นมาถือฝน
อู้มัน หมานก็เถียวก่อนเนาะ
หมาน
มื้อมื้อฮื้อสิออกหลายคัก
แม่นถ้าแดดเดี๋ยวจังน้อยเพิ่นแดดออกมาข้าอยู่เพิ่นตกแล้วเพิ่นกะแดดน้ำครับแต่ขันตกซื่อๆเลยเนี่ยโอ้ยรับรองบ่ออกให้เก็บนี่
แม่นครับ
สองตาครับ
โอ้
ออกลงกันนะ คือบ่ลงละ
<laughs> เอาไปปิดอยู่ไสปิดอยู่นี่บ่
<laughs> ทิ้งนี่ละ
เดี๋ยวเราไปปิดข้างล่างบ่เดี๋ยวเราถ่ายคลิปเบื้องหลังไปให้พี่น้องเบิ่งกัน
ตรงไหน
มันสิหยอกลงบ่นี่
ยอก
บ่หยอกอยู่บ่
ยอกอยู่
หยอกก็บ่เป็นหยัง
อืมไปซ้ำนี่ละ
เอาเอาตาใดให้ข่อย
ตาหน่อยเจ้า
<laughs> เกี่ยงกันถือเด้อครับผม
<laughs> มันหนัก ขาลง
ครับ
พี่ย่างกันไปทีนะลงสิ
ไปย่างกลับเหมือนกันครับผม ไปละ
โอ้หนักด้วยหลัง หนักขึ้นกันเลย
โอ้หนักอยู่ เดี๋ยวถ่ายก่อน
แต่ละมือแต่ละมือก็ต้องมาลุ้นครับว่าต้องมาค่อยลุ้นว่าจะได้หน่อยได้หลายเนาะ
แม่นครับผม
เพราะว่าเห็นกับบุ้งว่าเพิ่นสิออกจังใดครับผม
เดือนนี้ก็ เกือบส่งท้ายนะว่าเนาะ
เมียน
ครับ
อันดอกนึงไม้ทองมันนั่นเอาไว้
ใส่ เอาไว้เพื่อพี่น้องเขามาเก็บเอา
เมียน ห้องหนึ่งเจ้าก็ได้หลายดอกดิ
อืม เจ้าเคยมาดอยนี่ผู้เดียวบ่บ่
เฮ้ย
เป็นจังได
ฮะ
ตาย้านบ่
บ่เด้มันโล่ง
ครับ ฮะ
มัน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 บ่มันบ่ทึบไหมมันโปร่ง
โอ้ย เอาให้บ่าวผู้มา <laughs> คือสิบ่มาครับ
เป็นหยัง
โอ้ยย้าน
ย่างย่าง เป็นย่างเจียงไว้กว่ามื
<laughs> จักย้านอิหยังบุย้านเจ้าของ
อย่างเจ้าของ บ่เป็นตาย้านดอก
กล่องคือดับแท้เนาะ
ฮะ
กล่องดับ
บ่ดับแต่ว่าพูนต้องไปช่วงไหน เดี๋ยวหาตีนดอยมันจะเป็นป่าทึบป่าไผ่
แม่น
ตรงนั้นมันเป็นตาย้านอยู่ แต่ก็ย่างมาได้อยู่เด้อ
อืม ไปย่างต่อกับสองบ่าวครับผม
นี่ครับ
ย่างลงไปข้างล่าง
ฝนเริ่มที่เศร้าแล้วครับ
ครับ
แต่ก็ยังขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องใหม่ของสองบ่าวเด้อครับผม ช่องนี้ชื่อว่าสองบ่าวครับผม
แม่นครับ
ครับเป็น ไทย หัวมั่วซั่วๆนี่แหละครับผม
โอ้ แม่น
ครับ ถ่ายเป็นเบื้องหลังเนาะ
แม่นในที่จะมั่งว่าสองบาทเฮ็ดหยังแน่ครับผม
ครับ สองหนึ่งสองบ่าวก็เอาเป็นสองสำรองไปครับผม
แม่นครับอยู่นี่เดี๋ยวมาเบิ่งหมุม
มี มีทั้งหมดสามช่องครับผมถ้ารวมกับช่องนี้ครับ
แม่น
ครับ
อยู่นี่มาเบิ่งหมุมจ้ะ
ฮะนี่ไส
นี่นะมันนี่
นี่บ่ บ่มีเด้อ
นี่เอาลงไปทั้งใส่มันจะ
ไปสิไปลวกไปหยังอีกบ้างครับผม
อืม
พอผมก็สิตัดคลิป เงียบไปว่าต้น
หืม
เงียบ <laughs> เมื่อยบ่
เศร้าเศร้าอยู่ ปกติมันนี่ออกออกย้ายแล้วไปหุ่นเลย มันจะจะได้มาเบิ่งมา
มาเบิ่งซื่อๆนะแต่ว่าก็บ่ลงมาพี่
แม่นมา
แม่น
นี่คันออกมันคือออกนะมันนี่แล้วก็ย้ายไปหาทางใต้นะครับ
อืม
อยากให้เบิ่งดีๆเลย
อืม
นี่ละ มันมาสุกก้อนเท่าไหร่นี่เป็นสิบดอก
อืม
ถึงบ่เห็น
ที่นั่นบ่เห็นบ่
ไหน
ที่นั่นเฮาก็ได้อยู่นะ
ได้แต่บ่เห็นมื้อเช้าเขาต้องไปเบิ่งห้องนั่นก็บ่เห็น คือไข่ ห้องห้องตัวนี้ได้มาเบิ่งบ่นี่ บ่
บ่
ห้องนึงจะออกอยู่นี่
ใช่
นี่ดอกนึง
ใช่
นี่ดิเห็ด
ใส่บ่บุ
ได้
บ่ได้
โอ้ย ดอกบางงามนึง
เออได้อยู่
น้องคนสิออกนี่ดิ
ใส่
อยู่ข้างกันนี่ เนี่ยเป็นสีไรวะพี่
เมื่อวานนี่ก็ไปทางไหนบ่
ว่านไปน้ำพูน น้ำพูนเห็ดได้
ได้จักดอกเว้าสู่พี่น้องเบิ่ง
ได้เห็ดละโงกดอกหนึ่ง แล้วก็ไปเห็ดตะไคร้ได้หกดอก
<laughs> โอ้ย
หัวหลวดจะคลองนี่
ครับ
แล้วหม่องตัวออกร้ายก็ มันไปกันนะ ตัวเป็นงาม
ใส่
เห็ดเอียง
นี่ใส่
เห็ดไข่มันทุกคน
เอาไปแกงไหม
แมนเห็ดตะไคร้ครับ
บ่แม่น
โอ้แมน
บ่แม่น
อ๋อ
อ๋อเฮ็ดหยัง
เห็ดขี้เถ้า
เฮ็ดขี้เถ้า
แมน
เออเฮ็ดขี้เกียจ
เห็ดขี้เถ้าไม่เห็ดเกลือเห็ดเกลือดอกที่ขาวๆ
แม่นบ่
แมน แต่ว่าบางพื้นที่ก็ว่าเห็ดเบื่อได้เพราะว่าเขาเจ้าบ่เคยกิน
พู้นหนทางยังอีกยาวไกลครับผม
แมนอีกประมาณสองโล
ครับสองบ่าวกาสิถ่ายให้เบิ่งพอคร่าวๆเด้อครับผม
แมนครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องใหม่ ของสองบ่าวครับผม
แมนครับผม
ครับช่องนี้เป็นถ่ายมั่วๆซั่วๆ
สองสองเบา แมนครับใช้ชีวิตในประจำวันครับผมมาสองเบาเห็นอย่างเนี้ยแต่ละมื้อครับผม
<laughs> บ่เราก็ถ่ายในป่านี่ล่ะ
แมน
ถ่ายเว้ามั่วเว้าซั่วไป <laughs> เว้าประสบการณ์ที่ผ่านมา
เห็นบ่ มาเช่าไปแล้วมาอีกแล้ว เช่าเข้าเดียวนึง
ไปจะพ้อกันกับสองบ่าวมื้ออื่นครับผม
แมนครับผม
ครับบ่าวภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ